ส่งทางครับจากน้องเบลล์นิภาดานะครับหนึ่งบทเพลงสั่งสรรค์ให้กับพี่น้องได้ติดตามรับฟังกันผ่านไลฟ์นี้
ไลฟ์ คือมาคำนี้
<laughs> เอาไหมดูล่ะ
ไลฟ์
<laughs> L I V E เนาะไลฟ์ <laughs> นะฮะติดตามเด็กคนนี้มาหลายปีเสียงดีคืนเสียงดีวันดีคืนดีชื่นชมเอาขอบพระคุณเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นปลดล็อกแล้วบ่ฟ้าวจัด เฮ้พาวจวดพลังใบเฮ้คือยัง <laughs> นะฮะพอเสียงแน่งงนะฮะอ่ะสำหรับกติกานะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาแจ้งกติกากันว่านะครับใครที่อยากจะได้เสื้อ
ว่า ค่ะ
นะครับเฮาสิมา เออ ขอน้ำหน่อยครับอุ้ย เฮาสิมานะครับผมให้กันโดยที่เราจะมาดูว่าใครนะครับแชร์ออกไปแล้วอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคำถามมาให้
ค่ะ จ้ะ
ว่า เราจะเอาคำตอบอะไร
จ้ะ
ดีกว่านะครับผมเนาะจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับซิงเกิลของน้องเบลนี่แหละ
อ๋อ
อ่านะครับว่าจักตัวเกาะสองนี่เนาะสี่ตัว
สองหรือสี่คะ
สองกับสอง อีลาเบลสองแล้วก็อันเนี้ยอีกสอง
ย่านรถไฟชนกัน
แมนครับผมอย่ารถไฟชนกันนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาร่วมไปถึงเพลง cover น้ำละที่ที่ที่
ค่ะ
cover ไปแล้วมันติดมาแรงเออผู้ใดที่ที่สังเกตดีๆนะครับว่าบทเพลงที่เบล cover ออกมามันจะมีเพลงที่มันติดมาแรงอยู่แล้วก็ผลงานเพลงที่อยู่ใน
ค่ะ
ดิจิทัลอัลบั้ม
ค่ะ
นะครับมีเพลงไหนบ้างในของน้องเบลนิภาดานะครับที่ที่ที่เขาคิดว่า แนวเพลงดีกว่าเขาเขาต้องใบให้เพิ่นเนาะนะครับอ่ะเขาสิเริ่มเริ่มแจกเลยบอลเนี่ย
ค่ะ เริ่มแจกเลย
เริ่มแจกเลยใช่ไหมอ่ะโอเคคำถามข้อที่หนึ่งถามว่า ไม่ใช่หนึ่งเป็นคนจังหวัดไหนอ๋อ
มันเกี่ยวอะไร
โอแมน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 ต้องผู้เจ้าอย่าตอบ นะฮะ อ่า บทบทเพลงอุ้ย ไม่ตำป่าบทเพลง
ค่ะ
ในซิงเกิลของน้องเบลนิภาดาอ่ามีบทเพลงใดที่มีพี่ชายไปร่วมเล่น เอ็ม วี เพลงนั้น อ่า
ในอัลบั้มอีหลาเบล
แมนครับผมนะฮะมีน้องอ่ะน้องแม็กวัชรพลที่เป็นรุ่นพีมีเพลงไหนที่เข้าไปเล่น
ค่ะ เล่น เอ็ม วี
แมนครับเล่น เอ็ม วี โบลักสีดำปริญญาใจฮะว่าแมนเตะ
เดี๋ยว ว่าแมน
<laughs> ไอว่าแมนแมนเนาะนะฮะ อ่ะเริ่มท่ายกันมากกันแล้วกันครับผมนะครับเพลงอะไรเอ่ยชื่อเพลงอะไร
ค่ะ
เราจะเอาคนที่ คนที่สิบห้าที่ตอบถูกนะ
คือบอกคนแรก
ฮะ
คือบอกคนแรก
คนแรกเลยเตะ เอาเจิดเอ้ยเจิดเอาคนแรกกับคนแรกขนานะฮะ เราจะเอาคนแรกนะครับเพลงนั้นมีเพลงสื่อว่าอย่างไรครับผมนะฮะ รอดูนะครับผมจะยึดจาก ในโทรศัพท์ผมเป็นหลักนะครับผมสิเบื้องจากหน้าจอนะครับผม นะฮะอีลาเบลนะครับตัวแรกนะครับที่กำลังจะออกนะครับ อ่าให้ใจแอนที่มา
ได้ เดี๋ยวนะ
โอ้ยกูก็ซื้อได้อุ้ย โอ้ยเนาะ
บอมันสิพิมพ์วันให้
ฮะ
เจ เอ็น ที มาส่งได้บอ
อ๋อให้ เจ เอ็นที เตะเดี๋ยวพี่หนึ่งที่มันอันนี้ไม่ได้อัปเดตทีมงานอัปเดตอันนี้ให้หน่อยอ่านอ่านอ่านคอมเมนต์เนี่ยครับมันบ่ท่านได้เป็นตัวล่าสุด ขอเป็นตัวล่างๆสุดเลยนะครับอ่ะเราจะเอาคนที่สิบห้านะหรือเอาที่คนแรก โอ้ยหัว จักสิละจักสิละขันขันมางานน้ำกันละมันเห็นนั่นโลดตัวนะครับผม อัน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 นั่นไหมอันอันอันตัวล่างๆนั่นไหมอันคลิกให้เนี่ย
อันไหน อันอันอันมันเป็นร่องลึก
นี่พระดานี่พระดาเธอเสียวคนที่เท่าไหร่
เอาคนที่สิบห้าเหมือนพี่โน่
อ่าเอาคนที่สิบห้าใช่ไหม
บอกก็ได้ค่ะ
อันอันนี้อันนี้
อันนี้เป็นเสื้ออีลาเบลเบอร์ L นะคะทุกคนเบอร์ L นะคะ
ฮะ again again ด้วย again
L
เบอร์ L นะฮะเอาคนที่สิบห้านะครับตอนนี้มีคนทักเอามีคนถ้วยมาแล้วถ้วย
ใช่ค่ะ ทายทาย
มันเลยเสียเปลี่ยนแนวไหม ขอโทษเด้อจ้ะ อ่ามีคนทายมาแล้วถือบ่เนี่ยเพียงเนี่ย
ถูกต้องค่ะแต่ว่า
อ่า
เราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นคนที่สิบห้า
ใครคือคนที่สิบห้าอ่าไอสิแต่คนที่หนึ่งไว้ก่อน
ค่ะ
เออสิแต่คนที่หนึ่งไว้ก่อนแล้วจะมานับนะฮะอ่ะท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ฝากกดแชร์ออกไปเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วไม่เอาคือจังพิมพ์รีไพ่แท้ <laughs> ซี เอฟ ได้เลยนะฮะ <laughs> นะฮะอ่ะคนที่ เราจะเอาคนที่สิบห้านะครับอ่ะเราอุ้ยคุณ
ค่ะ
คนเนี่ยมันสลอดตอบไม่อย่างนะ
โอ้ยว่ากัน
อยากได้น้ำเขาเตะโอ้อยากได้น้ำเขาเอาอยากได้น้ำเขาก็เอาสันนะฮะน้องแพมนะฮะ <laughs> ทุกคน นะฮะอ่ะสำหรับบทเพลงที่มีพี่แม็กวัชรพลในการร่วมในบทเพลงนั้นๆกับเพลงที่มีชื่อว่า
ค่ะ
ว้า <laughs> เพลงหยัง
ผลงานเพลง
เออ มันคือผีสิออก ผีหลอกสิออก ผีหลอกสิออก บทเพลงที่มีชื่อว่า
ผลงานเพลงใจความบ่สำคัญค่ะ
อ่านะฮะ
ใครคือคนที่สิบห้าคะ
เรามานับหนึ่งครับกับคนที่ชื่อเฟสว่าผู้หญิงกลมกล่อมหนึ่งครับคุณแพมสองครับ
ค่ะ
สามครับ สี่ครับห้าครับ
อ่านอ่านซื้อเพิ่นน้ำแน่
ฮะอ่านสื่อบอกปึกภาษาอังกฤษ
พี่แพนพี่แพนคนที่สี่
อ่า อ่า
แม่ดาคนที่ห้านะคะพี่เฟิร์นหก
ครับ ครับ
พี่ปันนะคะเจ็ดนะคะพี่ปอแปด
ครับผม ครับ
พี่เล็กเก้า
อ่า
พี่เตยสิบ
อ่า
พี่บีสิบเอ็ด
ครับไม่นับครับเพราะว่าซ้ำ
อ๋อสามใช่ไหมพี่ถุงแป้งสิบสองนะคะพี่
ครับ ครับ
พี่เศรษฐีนะคะ
เออ
สิบสาม
ครับ
พี่วิยดาสิบสี่
เดี๋ยวจัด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 คนนี้คนนี้
พี่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอ่านอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าแคปก่อนอย่าเฝ้า
เอาพี่ออก
อย่าเฝ้าพี่ออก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 พี่หลอกออก และบุคคลที่ได้รับเสื้ออีลาเบล ในวันนี้บุคคลที่สิบห้ากับบทเพลงใจความสำคัญมีชื่อว่า
พี่ สุภัตรา ศักดิ์สมัยบ่ หนูอ่านถูกหรือเปล่า
ถูกฮะ
ค่ะ คนที่สิบห้านะคะพี่สุภัตรา ศักดิ์สมัยค่ะ
โอเคนะครับผมอย่าลืมทัก inbox
ผู้โชคดีคนแรกนะคะของเราในวันนี้นะคะ
นะฮะ ใช่ครับผมอย่าลืมทัก inbox น้องเบลนะฮะผ่านเพจไปได้เลยนะครับไปส่งที่อยู่นะครับผมเนาะนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะจัดส่งให้ นะครับส่งมาในเพจเลยนะครับทุกคนนะนะฮะพี่คนนั้นเลยครับนับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง สอง สามหมดเวลาครับ <laughs> ส่งที่อยู่มานะครับผมเนาะนะฮะเดี๋ยวจะได้ส่งเสื้อให้นะจ๊ะแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับเสื้อในค่ำวันนี้ด้วย